สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาหาสินค้าเฉพาะอย่างแล้วก็ขายดีมากเทรนด์กำลังมาบน Amazon นะครับ อ่ะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผม ก็ oatonline นะครับผมเรามีคอร์สสอนนะครับ eBay Amazon นะครับ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มีทั้ง eBay Amazon eBay Dropship Amazon Dropship สนใจตัวไหนก็ติดต่อเราได้นะครับ ส่วนคอร์สของ eBay เนี่ย ถ้าเกิดเรียนแล้ว 6 เดือนนะฮะทำตามที่เราสอนนะครับทำจริงจังแล้วขายไม่ได้เนี่ยยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ติดต่อสอบถามที่ไลน์แอดนะฮะ @oatonline หรือ 0661599399 นะครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็ใช้นะฮะ Jungle Scout นะครับ มาหาสินค้าขายดีที่เบาๆนะฮะใน Amazon นะครับ ขั้นแรกเลยก็เลือกประเทศสหรัฐเลือกโหมด Kitchen Dining นะครับ สินค้าธรรมดา ใครขายก็ได้ Amazon ขายเราขายเองเราส่ง FBA ได้หมดนะครับ ตั้งเป้าที่ราคาสินค้า 15 เหรียญขึ้น แล้วก็ rank ดีๆ rank น้อยๆ แปลว่าขายดีนะครับ น้ำหนักเบานะฮะ 0.66 ปอนด์นะครับ ตรงนี้หน่วยเป็นปอนด์แปลว่าประมาณไม่เกิน 300 กรัมนะครับ ผมก็มาเจอสินค้าอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นผ้าปูโต๊ะนะฝรั่งเขาจะนิยมปูโต๊ะแบบนี้นะครับ ประเด็นคือมันก็คือ Table Runner แหละนะ แต่ประเด็นอีกมันเป็นแนวซีฟองนะครับเนี่ยผม ชิฟฟอง อ่านยังไงอะภาษาปุ๊บ
Chiffon Table Runner.
นี่แหละนะครับ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษไทยก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง <laughs> Table Runner อะไรเงี้ย แต่ Table Runner จริงๆ มันก็อีกความหมายหนึ่งก็คือ ผ้าปูโต๊ะนะครับ นะ Google ประหลาดประหลาดอยู่นะฮะแต่ว่าเป็นว่า chiffon Table Runner นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ก็หนึ่งเลยแล้วก็คือเราจะลองเอา chiffon Table Runner เนี่ยไป recheck ก่อนนะครับใน Amazon นะครับ ก็เข้าเว็บ Amazon ว่าคำคำนี้มีคน search ไหมนะฮะคำที่เราคิดเนี่ยนะครับ ซึ่งมันขึ้นแปลว่าคำนี้มีคน search นะครับ ผมก็เลยลองเอา chiffon Table Runner เนี่ยนะครับ ไป search ต่อในตัว keyword นะครับของ Jungle Scout นะครับ เพื่อดูว่าความต้องการเป็นยังไงในตลาดก็ประมาณ 3,000 ไม่น้อยไม่เยอะ แต่ประเด็นหนึ่งนะฮะ พอเรามา search ชิฟฟองคุณดูอะไรนะ คู่แข่งแค่ 400 เองครับ ถือว่าคู่แข่งน้อยมาก ถ้าคุณจะเอาผ้าชีฟองนะครับ มาผลิต Table Runner แล้วคุณก็ดูไซส์ดูขนาด แล้วใส่เป็นถุงๆ ผมว่ามันเบานะ ไม่ได้หนักเลยนะครับ แล้วก็ยอดขายเป็นยังไงมาดูกันนะฮะนี่ชีฟองผมเปิดมาละ นี่ day sale 22นะครับ day sale ก็คือ1นะฮะ วันละ 1 ออกตกเดือนละ30 ชิ้นก็โอเคอยู่นะ นะครับชิ้นนี้50 40 25 26เฮ้ยไม่ได้น่าเกลียดเลยแล้วก็บวกกับคู่แข่งแค่400กว่าคนนะฮะ เป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มที่น่าสนใจนะฮะ9 26 9 44เห็นไหมครับ ในแง่ของยอดขายผมมองว่าโอเคมากๆนะครับอย่างชิ้นนี้นี่คุณดูดิถ่ายไฮโซมาก ขาย87เหรียญนะฮะอ๋อแต่10ชิ้นนะครับ มีคนซื้อตั้ง61ชิ้นต่อวัน สร้างยอดขายไปนะครับเดือนละประมาณ 160,000 เอ้ย 160,000 เหรียญเท่าไหร่อ่ะ1นะครับ60000คูณ33นะครับ5ล้านครับ เห็นไหมเบามากนะครับไม่ได้หนักเลยนะฮะดูแล้วน่าสนใจพอสมควรนะครับเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์ดูต่อได้นะครับบอกเลยว่า มันไม่หนัก มันไม่หนัก นะครับ ดูแล้วน่าสนใจฝรั่งเขาจะแนวเนี้ยครับ ก็เราไปดูเทรนด์หน่อยนะครับใน Keyword Planner นะครับ Chiffon Table คือจริงๆอ่ะธุรกิจหลักของเขาคือ Table Runner นะ Table Runner เนี่ยมีคนหา 140,000แต่ผมจะเฉพาะกลุ่มมาที่เป็นสไตล์ผ้าชิฟฟ่อนนะครับข้อดีคือคู่แข่งน้อยมาก นะครับคู่แข่งแค่400กว่าคนและขายดีพอสมควรเพราะฉะนั้น คือถ้าเกิดคุณจะไปธุรกิจ Table Runner ผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะแต่ถ้าคุณจะมาย่อยมาที่เป็นผ้าชีฟองเอ่ยมันก็ดีขึ้นไปอีกและอาจจะเน้นไปสีแต่ละสีก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แม้ดูยอด search เหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่คู่แข่งมันน้อยถ้าเทียบตามอัตราส่วนแล้วนะฮะยอดขายก็ยังดีอยู่นะครับก็ สำหรับผมมองว่าน่าสนใจพอสมควรนะฮะแล้วก็ธุรกิจนี้นะฮะอย่างเทรนด์ของในอเมริกาครับก็ไม่ได้น่าเกลียดเห็นไหม หรือเราจะไป search Google Trend นะฮะลองดู Google Trend ดูแบบยาวๆมาสิเป็นยังไงนะครับ Google Trend ชิฟฟองนะครับสอเสือ นะครับดูย้อนหลัง นี่เห็นไหม เทรนด์ดีขึ้นอย่างมหาศาลแล้วก็ดูแนวโน้มแล้วต่อไปในอนาคตมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยคนไหนนะฮะอยากทำ Amazon กำลังหาธุรกิจแล้วก็ผ้าชีฟองเอามาตัดก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะครับกำลังหาสนใจอยู่แล้วก็แพคเกจจิ้งสร้างแบรนด์ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรแนะนำเลยครับลองทำตัวนี้ดูนะฮะคู่แข่งก็น้อย นะครับลงทุนไม่น่าจะเยอะ นะครับเป็นผ้าเอามาตัดแค่นั้นเองครับแล้วก็อาจจะมี ส่วนประกอบเนี่ยมีโบแถมให้ลูกค้าหน่อยนะฮะเป็นเซตของมันนะครับ น่าสนใจลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาของขายนะฮะไป Amazon แต่ผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับ eBay คุณดูนะ eBay นะครับพิมพ์ไม่ครบ ก็มีคนหานะครับแปลว่ามันก็ขายได้บน eBay เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอามาขาย eBay บ้างก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเหมือนกันลองไป search ดูใน eBay สิ นะครับ เป็นชีฟองนะฮะ เห็นไหมมีลูกคู่แข่งแค่ประมาณ 400 เองนะครับ ขายเป็นยังไงบ้างอัตราส่วนเป็นอย่างไร โอ้แต่ eBay ขายได้น้อยไปนิดนึงนะ 20 เองนะครับชีฟองนะครับ ก็ ถ้าตัวนี้ผมมาแนะนำนะทำตลาด Amazon ดีกว่านะครับ น่าสนใจกว่า แล้วก็สร้างแบรนด์ได้นะครับ ผ้าชีฟองสวยๆ บ้านเรามีเยอะนะฮะ นี่เขาเป็นลายดอกไม้หรือเปล่าเนี่ย มันเป็นลายดอกไม้หรือเป็น ไม่ใช่นะเขาเอาดอกไม้มาวางเพิ่มนะครับอ่ะ ลองดูนะครับ ไปหาขายดูนะครับ คลิปนี้นะฮะ จัดทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆเห็นว่าถูกใจยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ